เปลี่ยนทรายใหม่กันครับคิมบับ วันนี้เราจะมาลองใช้ทราย ZANDYCAT ทั้งแบบเต้าหู้เกล็ดและแบบภูเขาไฟให้ดูกันค่ะว่าการจับตัวเป็นยังไงบ้าง มาทดลองแบบ real ๆเลย
ทรายตัวนี้เป็นแร่หินภูเขาไฟจากอเมริกาจะไม่มีพวกซีเมนต์ยิปซัมซึ่งปลอดภัยต่อน้องแน่นอน ดูตอนเทนะคะ ไม่มีฝุ่นเลยค่ะ เหมาะกับห้องน้ำอัตโนมัติมากๆ
ทางแบรนด์เคลมว่าจับตัวใน 1 วินาที แต่เราให้ 3 เลยละกัน ไปค่ะ ผู้ร่วมทดลองก็ลุ้นเหมือนกัน ว่าผลการจับตัวจะเป็นยังไงบ้าง ปัญหาของห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะคะ คือทรายชอบไปติดเป็นโคลนอยู่ที่ก้นกระบะค่ะ และทรายชอบแตกตัวออกเวลาเครื่องหมุนด้วย มาลุ้นพร้อมกันนะคะ ผลสรุปคือทรายจับตัวเป็นก้อนไม่แตก และใต้กระบะไม่มีโคลนด้วยค่ะ เยี่ยมเลย
ต่อมาเป็นทรายเต้าหู้เกรดพรีเมียมของ ZANDYCAT ค่ะ
ซึ่งตัวทรายเนี่ยสกัดออกมาจากไฟเบอร์เมล็ดถั่วลันเตา เลยปลอดภัยต่อน้องมากถึงแม้จะกินเข้าไป
เทออกมาแล้วจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆละมุนละมุนของทรายเลยค่ะ คิมบับก็สนใจมาก อยากจะเข้าไปขุดซะตอนนี้เลย
และตัวเกล็ดของทรายก็เล็กมากทำให้ประหยัดเวลาเราตักทิ้งค่ะ
ทรายตัวนี้เขามีเมล็ดกัวกัมจากออสเตรเลียที่ช่วยดูดซับและป้องกันเชื้อราอีกด้วย
มาทดลองการจับตัวของทรายกันที่ 3 วิค่ะ ผลสรุปจับตัวไวไม่แตกเป็นก้อนเลยค่ะ เยี่ยมอีกแล้ว ทรายเต้าหู้ก็ใช้กับห้องน้ำอัตโนมัติได้นะคะ เราชอบทั้งสองสูตรเลยนะ อยากให้ลองค่ะ